สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer นะครับ พี่ยูเองนะจ๊ะ วันนี้มา My Singing Monster กันต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับ เกาะ Fire Heaven นะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีตัว rare นะครับ และก็ตัว Epic นะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแบบ วบแวบวมแวมวบแวบวมแวมล่อตาล่อใจมากๆเลยนะครับ มาสักขนาดนี้มันต้องมีติดสักตัวหนึ่งแหละ ใช่ไหมเพื่อนๆมันต้องมีติดสักตัวนึงกันแหละ ก็รู้สึกว่าน่าจะเหลืออีกโปรโมชั่นอีกไม่ค่อยไม่นานแล้วนะสำหรับช่วงที่มาเนี้ย แต่ก็มาบ่อยนะนะครับก็เวลาที่แบบมีแบบตัว rare ตัว epic มาเพื่อนๆก็รีบผสมกันนะครับ วันนี้ ผมว่าผมต้องได้ไม่ rare ก็ epic สักตัวหนึ่งแหละ ใช่ไหมเพื่อนๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเป็นอะไรนะ แต่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็น rare หรือว่าเป็น epic นะครับ เดี๋ยวเราไปรับพร้อมๆกันเลยนะที่ Fire Heaven นะครับ ตอนนี้ common อยู่ที่ สิบหกทับยี่สิบสอง นะครับ rare ศูนย์ epic ศูนย์นะ ยังไม่ได้เลยสักตัวนะครับ แล้วก็สำหรับตัว rare ตัว epic นี้ เวลาเวลาที่เราผสมติดอะเวลาเขาจับค่อนข้างแปลกนะครับ จะอยู่ประมาณสักสิบสองชั่วโมง สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย เวลาเขาจะไม่เขาจะไม่ค่อยแบบเป็นแบบเจ็ดชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมงหนึ่งวันเขาจะจะไม่จะไม่อยู่ประมาณนี้นะเขาจะเป็นแบบเวลาแบบเศษๆยังไงก็ไม่รู้ครับสิบสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมงนะครับ เก็บก่อนอุ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนอ้าวจัวน้องคอปเตอร์น่ะ ไปรับเลยละกัน อุ้ยออกเป็นแลนกหินนะครับ นกหินแลอุ้ยตรงโอ้ตรงหางก็เป็นตะขอนะ แล้วก็ข้างๆนี่เขาเป็นเหมือนแบบ เหมือนแบบที่กั้นอะนะครับ มีมีสัญลักษณ์แบบเนี้ย <laughs> พวกแบบเสากั้นเสาตั้งครับโอ้โหจะเป็นแบบคล้ายเหล็กนะเพื่อนๆนะ แต่หางนี่เป็นตะขอนะครับ เป็นแลนะครับ เป็นแลสายบ๊อบสายบ๊อบนะครับฟุ๊บโอ้ยนี่ไงโอ้อยู่ฝั่งนี้โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นออกสีเขียวๆนี่น่าจะเป็นตัว epic นะครับ ได้แลมานะเพื่อนๆนะ ที่เกาะไฟเฮเว่นนะครับโอ้โห นี่อีกตัวนะครับนี่ เนี่ยเห็นปะ อันนี้ใช้เวลาสิบชั่วโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็น rare ตัวเดียว ตัวตัวอันนี้น่าจะเป็นน้องนกสองหัวที่ผมเคยได้แล้วนะครับแต่ไม่ได้ทำคลิปลงนะ นะถ้าเวลาเราผสมติดก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เวลาเราจะไปดูว่ามี rare มี epic เข้าไหมนะครับก็มาดูตรงนี้นะครับ monster ของเซลล์นะ เนี่ยเพื่อนก็จะเห็นว่าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักสองวันนะครับสองวันกว่าๆ ก็มี rare มีน้อง rare นกน้อง epic นกนะครับมี rare น้องต้นไม้กล้ามท้องต้นไม้เหลืองนะครับน้องกองเหลืองกองตาส้มนะครับนี่อันนี้เป็นตัวที่ ที่ผมเคยได้แล้วนะที่เกาะวอเตอร์นะครับ ตัว epic ยังไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น epic นะครับ พี่มิตรฟ้านะแล้วก็พี่มิตรเหลืองนะครับ โอ้ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะตัว epic นี้นะครับหมดแล้วตอนนี้เราวันนี้เราได้ตัวนี้มานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็มีสิบสามที่เรายังไม่ได้นะครับ ตัวไหนน่าสนใจหินเหรอ กับตัวนี้นะ ต้องไปทางหินละ เป็นหินต้นไม้ดีกว่านะครับเพราะน่าจะมีโอกาสติดทั้งหินติดทั้งต้นไม้แล้วก็ติดทั้ง พี่มิตรด้วยนะครับหินต้นไม้นะเพื่อนๆนะ หินต้นไม้นะครับ หิน ต้นไม้นะครับ ขอให้ติดนะ เนี่ยถ้าเวลาอยู่ประมาณนี้แปดชั่วโมงแบบนี้ไม่ติดนะครับ คือดูเวลารู้เลยนะเพื่อนๆนะ อุ้ยน่าเสียดายอ่ะ โอ้สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปใหม่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลยี่สิบเก้าครับเล่นในโปรแกรม stream นะครับ เงินก็อยู่ สิบสามล้านนะแล้วก็ขนมอยู่ที่สิบเอ็ดล้านนะครับเพชร เดี๋ยวเพชรน่าจะเอาไปซื้อไฟนะครับผมซื้อไฟไปหลายหลายเกาะแล้วนะครับ ซื้อไฟแบบ unlimited นะ คุณ บี ดี ดี เดี๋ยวผมกดเข้าไปจุดไฟให้คุณ บี ดี ดี ก่อนนะครับ เพราะถือว่าวันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆในการรับ นะครับในการรับน้อง rare นะ ช่วงนี้ต้องเราต้องไปจุดไฟที่ไหนเอ้ยเรา มาที่ไฟเฮเว่นเราก็ไปจุดไฟที่ไฟเฮเว่นให้แล้วกันนะครับ โอ้ย เขาจัดค่อนข้างสวยแล้วก็คุณทูมาริโอครับหนึ่งสองสามนะครับ อันนี้เรากด เออคุณ บี ดี ดี นะอ่ะผมให้กุญแจคุณ บี ดี ดี ด้วยกันนะครับเพราะตอนนี้เลเวลเพิ่งยี่สิบสองเองนะ คุณทูมาริโอนี่เขาน่าจะของเต็มของครบไปแล้วนะครับ เกาะเขาแบบอลังการมากเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาดู เนี่ยดูดิ ดูแผนนะครับดูเกาะโคดิ วันนี้เรามาเรามาที่ไฟเฮเว่นนะครับแล้วก็ เนี่ยโอ้โห เต็มหมดอะ เพื่อนๆเห็นไหม แน่นโอ้โห อุ้ยน้องกระบองสีม่วงสวยนะ สีสวยมากเลยนะครับน้องกระบองเพชรนะครับ โอ้ยพี่ พี่ติงนี่ก็แบบมาลายเพชรเลยนะแบบหลากสีเลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ โอ้โหอันนี้พี่ติงเป็นไอ้นี่เป็นกระทิงเลยนะ โอ้โหเห็นแล้วก็แบบ อลังการนะครับต้องบอกว่าอลังการงานสร้างนะครับแล้วดูเกาะเรา <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆทำไปนะครับตอนนี้ผมเลเวล ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ <laughs> เงียบเหงาเลยอ่ะ เดี๋ยวมาเปิด ให้แบบ เขาร้องอะไรให้มันคึกคักสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ร้องเหมือนกันนะ ต้องต้องบอกว่าต้องเปิดเสียงให้หมดนะครับ เดดัดดูดัดนะครับ เขามีเฮ่ด้วยนะ เดดัดดูดัดเฮดูดัดเดดัดดูดัดเฮ <laughs> ถือว่ารับเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับกับภารกิจรับน้องแลนะ น้องแลนกหินนะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้การด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับสวัสดีครับแหมพี่ติ่งดีดีติ๊งติ๊งเลยนะ บ๊ายบายจ้า